อีกสิบสี่วันนะครับที่เราจะเดินทางกัน อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ วันที่สิบสองเมษายนนะครับที่เราจะเดินทางกัน เราจะนับวันรอไปเรื่อยๆครับ โอเคสองศูนย์สองนะครับ จี เอ สี่ห้าห้าสี่
ผู้โดยสารทุกท่านที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
สองศูนย์สองนะครับพิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพง
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย กับรถที่จอดรถใช้หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวแรกกับบริสองศูนย์สองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางพิษณุโลกปลายทางสถานีกรุงเทพ
พิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เนี่ยเป็นรถธรรมดาสองศูนย์สองนะครับ พิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะก็อย่างที่พูดไปนะครับว่า
กับรถที่จากสถานีชุมแสงแสงรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
เหลืออีกประมาณสิบสี่วันที่เราจะเดินทางกัน เนาะนะครับ
หอประกบทาง
แต่ผมก็อย่างที่พูดไป
บอล มามา
ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะได้นั่งรถไฟขบวนไหนนะครับ
เป็นสถานีต่อไป
จะนั่งรถธรรมดาสองหนึ่งสองหรือรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองกันแน่เพราะผมยังไม่รู้ย่าเขาเลยนะครับแล้วแต่ย่าเขาด้วยนะครับผมไม่สามารถไปบังคับเขาได้ ถ้าเกิดว่าเขานั่งรถธรรมดาก็ต้องยอมนั่งไป แต่ถ้าเกิดว่านั่งรถเร็วหนึ่งสองเนี่ยคงเป็นที่ใครหลายคนชอบนะครับ เข้าใจอยู่นะครับเข้าใจอยู่นะฮะนะครับ ก็ถ้านั่งหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็จะรีวิวให้ดู นะครับ ขบวนนี้ก็เป็นหนึ่งขบวนเป็นขบวนประจำช่องไปแล้วนะครับ อ่า บางวันถ่ายทันบางวันไม่ได้ถ่าย ก็นะฮะขบวนสองศูนย์สองก็จะเป็นอีกขบวนหนึ่งที่ เป็นขบวนประจำช่องผมไปอีกหนึ่งขบวนนะครับเพราะว่าอาจถ่ายทุกวันในช่วงตอนปิดเทอมนะฮะโอเค